โอ้ย สงสารตัวเอง ถ้ากูย้อนเวลากลับไปได้ กูจะย้อนเวลาไปเมื่อ 7 ปีที่แล้ว ตอนได้กันใหม่ๆ ตกค่ำมา ไม่ทันได้อาบน้ำ ไม่ทาแป้ง ไม่ล้างหน้า จับตรงนั้น จับตรงนี้ เฮ้ย เวลามันผ่านไป จนมาทุกวันเนี้ย 7 ปีแล้ว กูก็อาบน้ำ ทาแป้ง หน้านวลเป๊ะ ไม่แตะ ไม่ต้อง ไม่จับ นอนดูโทรศัพท์ นอนดูเข้าไป แล้วก็ทาแป้งรอร่วงหมด ก็ยังไม่แตะ ไม่ต้อง ไม่จับ สงสารเราหน่อย ได้แต่คิด แต่มันก็เป็นไปไม่ได้แล้ว โอ้ย กูก็นึกสงสารตัวเอง นึกขึ้นได้ คนที่แต่งงานกันเมื่อวานน่ะ เฮ้ย เขาจูบกัน เขาหอมกัน ต่อหน้าแขกที่มาร่วมงานนะ โอ้ย แสดงให้เห็นว่ารักกันมากเลย ชอบกัน เอาเหอะ ผ่านไปสัก 2 ปีเหอะ มึงจะได้รู้ ว่าจะได้หล่อเหมือนกูเนี่ย หมดสิทธิ์ หมดสิทธิ์อีกแล้วกูอะ คืน หมดสิทธิ์ ห่วงแต่ดูโทรศัพท์เนี่ย ไม่ห่วงกูเลย